เจิญพระกวด ข้าวซอย แบบพญาพรหมเป่งป้อย จากเก่า โบราณเจ้าเฮย กะโลง บทเดียว นอน ปริวัติ แม่น มัน แบบใด สองสามเจ้าเอ๋ย คัด ตัวเมือง อ่อนอ้อย เขียนตามตัวอย่างถ้อย ที่ได้ นำปา เจ้าเอ๋ย ขอเจิญ ตึง นานน้อย มาช่วยกัน เนียงร้อย สืบถ้อย พญาพรหมเจ้าเฮย เกียม จัดงาน ขาบไว้ ผม มิน พระกาศไป คงยิน ทั่วแคว้น มาก้อยข้าว องค์อิน สรรเสกมาเนื้อ คบเครื่องในเจิงแมน เอกอ้างกาวี ยังมีหลาย หลากล้นวรรณกรรม มีชื่อเสียงจดจำจื่อได้ หงหินข้าว มานาม เป็นแบบเอาหืย แย่งพอเจิงมาใจ แต่งแต้มกันเนื้อ พระญาพรหมตันไทยได้สิกขา เอาเป็นแบบน้ำปา มาเขียนแต่งแต้ม ในข้าวสี่บท ที่เฮาได้แอม มีมากหลายจันจึง